โอเคเนาะ อันก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอ ขอพูดอย่างเป็นทางการหน่อยเนาะ ก็คือก็วันนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรเนาะ เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ดูในเฟซ ดูในเฟซแล้วก็ ดูในเฟซ สำหรับ ที่ใครวิจารณ์หรือว่าใครที่ โจมตีผมก็ ผมก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ผมไม่ได้โกรธพวกคุณหรอกที่พวกคุณมาวิจารณ์หรือว่า มาว่าผม บางครั้งข้อมูลผมอาจจะมีผิดพลาดไปบ้าง นะครับ ข้อมูลที่ผมลงนั้นก็ อาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรมากมายนั้น ผมก็อยากจะบอกว่า ผมไม่อยากจะให้ ใครต้องมาโจมตี ผมไม่อยากให้ใครต้องวิจารณ์ให้มากกว่านี้ ผมไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะให้ใครต้อง มาทะเลาะกันในวงการของ ส่งสการล้านนาเนาะ โอเคเนาะ ก็เมื่อกี้ก็ได้ดูก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กัน มีการว่าผมลงข้อมูลผิดอย่างนั้นอย่างนี้ คือ คือจะบอกว่า คือจะบอกว่าข้อมูลที่ลงนั้นน่ะ ผมก็ได้มาจากเจ้าภาพ สำหรับใครที่บอกว่า ตำแหน่งอย่างนั้น ตำแหน่งแบบนี้ ยศแบบนั้น ยศแบบนี้ ผมก็ไม่ทราบว่า เขาจะเป็น ตำแหน่งหรือว่ายศอะไร ผมก็ไม่ทราบ เพราะข้อมูลนั้นมาจากเจ้าภาพ ผมสอบถามเจ้าภาพ เจ้าภาพเขาบอกมาแบบนี้ ผมก็ไปแบบนี้ และสำหรับที่ การแก้ไขนั้น ผมยังอาจจะแก้ไขให้ได้อยู่ แต่ข้อมูลทั้งหมดนั้น ผมขออนุญาตที่จะไม่ลบใดๆทั้งสิ้น เพราะได้มาจากเจ้าภาพ ได้มาจากเจ้าภาพศพ ถ้าอยากรู้ก็ให้ไปถามเจ้าภาพหรือไปถาม เจ้าอาวาสวัด แห่งนั้นเนาะ โอเคเนาะ คือที่วันนี้ที่ผม ผมโพสต์ลงเฟซ อ่า ไม่ ไม่ใช่ลงเฟซ ลงคลิปตัวเนี้ย กระผมไม่ได้มีการมาให้ตัวเองสร้างกระแสว่า ผมดีอย่างนั้น ผมดีแบบนี้ ผมเลิศหรูแบบนั้น ผมเลิศหรูแบบนี้ ไม่ใช่ครับ ที่อยากจะบอกว่า ที่อยากจะบอกว่าตัวเองที่จะมาโพสต์ลง ลงคลิปเนี่ย คืออยากจะบอกว่า ตัวผมเองนั้นก็ไม่ใช่คนที่ ดีที่สุด ตัวผมเองนั้นก็ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด สำหรับข้อมูลนั้นผมอาจจะไม่เก่งเรื่องของการคิดวิเคราะห์ เรื่องของการไตร่ตรอง การลงข้อมูลข่าวสารนั้นนะ แต่ถ้าสังคมออนไลน์หรือว่า Facebook เขาต้องการให้ผมแสดงความรับผิดชอบ ผมจะไม่ คือผมจะไม่แสดงความคิดเห็นอะไรทั้งสิ้นที่เกิดขึ้นเนาะ แต่ผมจะรับผิดชอบในสิ่งที่ข้อมูลที่ผมผิดพลาดเท่านั้น เนาะ อ่า คือ คือ คือจะบอกอย่างนี้เนาะ ว่า สำหรับกำหนดการที่ว่าพระราชทานเพลิงศพ งานศพแห่งนั้น ผมไม่ขอบอกว่าที่ไหนเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ผมมา ตอนนี้กำหนดการที่ได้ขอมาจากเจ้าภาพก็อยู่นี่ อยู่ที่นี่ทั้งหมดแล้ว อยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่ทั้งหมดแล้วก็ ก็ขออนุญาตที่จะไม่ลงและขออนุญาตที่จะไม่แจ้งใดๆทั้งสิ้นนะ เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบ อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นข้อมูลที่ว่าที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ใน Facebook นะครับ โอเค ถ้าใครอยากรู้ก็ ขอเชิญไปถามเจ้าภาพหรือว่า เจ้าอาวาสวัดที่รับจัดงานศพนั้นก็ให้ไปถามเอาเองเนาะ ผมไม่ขอที่จะลงข้อมูลใดๆ ไม่ขอที่จะลงข้อมูลใดๆทั้งสิ้น อันนี้เป็นงานแรกนะครับ โอเค งานที่สอง งานที่สองนี้จะเป็นเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับกำหนดการสวดพระอภิธรรม กำหนดการการจัดเตรียมงานพระราชทานเพลิงศพ พระสงฆ์ ของวัดท่ามาโอเนาะ คือผมก็พอพอจะได้ทราบหลังจากที่ได้มาประชุมวันนั้นแล้ว ตอนแรกตั้งใจว่าจะลงใน Facebook ตอนแรกตั้งใจว่าจะลงข้อมูลให้กับเพื่อนๆในโลกโซเชียลรู้ว่า หรือว่าโลกโซเชียลหรือโลกออนไลน์ให้เขารู้ว่า ความคืบหน้าเป็นยังไง ความเคลื่อนไหวเป็นยังไง แต่ตอนนี้ ผมขออนุญาตที่จะไม่ลงนะครับ ก็กำหนดการพระราชทานเพลิงศพ กำหนดการว่าจะเผาเมื่อไหร่นั้น ผมไม่ขอที่จะลง ถ้าอยากรู้ ก็ให้ไปถามที่วัดเอาเอง นะครับ ผมไม่ขอที่จะลงเนาะ เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ อ่า โอเค งานที่สาม งานที่สาม อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ งาน อันนี้เป็นงานมงคล ไม่ใช่งานศพ หรืองานพระราชทานเพลิงศพนะครับ อันนี้งานที่สามจะเป็นเรื่องของงานวัดพระธาตุเสด็จ ผมก็ขอที่จะไม่ลงเหมือนกันเนาะ ความจริงแล้วถ้าถามว่าข้อมูลข่าวสารจริงๆผมมี ผมอยู่ที่นี่ทั้งหมด ผมอยู่ที่ คือมีอยู่ที่นี่ทั้งหมด รายละเอียดอะไรอยู่ที่ผมหมด แต่นับแต่นี้ไป ข้อมูลที่ผมมีข้อมูลที่ผมได้ ผมขออนุญาตที่จะไม่ลง Facebook ผมขออนุญาตที่จะไม่ลง Twitter ผมขอจะไม่ลงอนุญาตที่ลงใน สื่อสังคมออนไลน์ ถ้าใครอยากรู้ก็ขอเชิญให้ไปถาม เจ้าภาพงาน ขอให้ไปถามที่วัด แค่นั้นก็พอนะครับ ถามว่าตัวเองตัวผมเองเนี่ย รู้สึกผิดไหม รู้สึกผิดนะครับ ที่ว่า เราทำให้คนบางคนต้องมาทะเลาะกันเพียงแค่เรื่องนิดเดียวหรอ เพียงแค่เราใส่ตำแหน่งผิดหรอ หรือว่า หรือว่ายศอะไรผิดหรอ ถ้าผมลงผิด ผมยินดีที่ผมจะรับผิด แต่สิ่งที่ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นคือ ผมไม่อยากจะให้คนในสังคมออนไลน์ต้องมาทะเลาะกัน เพียงแค่เพราะ เพียงแค่เพราะเรื่องนิดเดียว เรื่องเล็กๆน้อยๆ ทะเลาะกันเองนะครับ คือตัวเองก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกผิดนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น ผมไม่แคร์ความรู้สึกของใครหรอกนะว่า คุณจะรู้สึกอย่างไร คุณจะว่าอย่างไรนะครับ ถ้าใครที่บอกว่าจะไปหาหลักฐานมา ก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าที่ไปหาหลักฐานมา โอเค ถ้าหาหลักฐานมา ถ้ามันผิดผมก็ว่าผิด ถ้ามันถูกก็คือถูกนะครับ ผมจะไม่ ผมจะไม่แก้ไข ผมจะไม่อะไรทั้งสิ้น เพราะข้อมูลทั้งหมดนั้น มาจากที่ผมสอบถามมานะครับ เนาะ สำหรับงานต่อไป อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูงานต่อไปต่อ งานต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของงานผ้าป่า งานกฐิน ที่มีคนฝากประชาสัมพันธ์มา ในส่วนตรงนี้ ใน Facebook ที่ผมสร้างไว้ ผมก็จะไม่ขอที่จะลงข้อมูลเหมือนเช่นเดียวกันนะครับ อ่า ที่จะไม่ลงข้อมูล แล้วก็ข่าวสารประชาสัมพันธ์อะไรที่ ที่อยู่ที่ผมหลายๆชุดเนี่ย ผมจะไม่ทำนะครับ ผมจะไม่ลงเฟซ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลอะไร อยากรู้ข่าวสารอะไร คุณจะตกข่าว หรือคุณจะทันข่าว หรือคุณจะไม่ทันข่าว ผมไม่สนนะครับ เพราะผมเป็นคนที่ทำก็คือทำ ไม่ทำก็คือไม่ทำ นั่นคือเรื่องส่วนตัวผม ผมจะไม่ทำ ก็แล้วแต่อารมณ์ผม ถ้าอยากทำผมก็ทำ ถ้าไม่อยากทำผมก็ไม่ทำ จบนะครับ งานทั้งหมด ใครอยากทำอะไรก็ทำ ใครไม่อยากทำก็เรื่องของคุณ มันไม่ใช่เรื่องของผม ไม่ใช่เรื่องของผมนะครับ อ่ะ โอเค เรื่องอื่น เรื่องอื่นผมก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ แต่ที่ผมมันที่ผมต้องโพสต์ แต่ที่ผมต้องออกคลิปวันเนี้ย เพราะว่าผมโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก แต่ส่วนไหนที่ผมทำผิดพลาดไป ผมก็จะได้แก้ไข สำหรับใคร คนที่มาว่า คนที่มา มาด่าผม ผมก็ต้องขอบคุณล่วงหน้าที่ ก็ต้องขอบคุณล่วงหน้าเขาที่เขามาด่าผม ทำให้ผมรู้ว่าตัวเองเป็นอย่างไร คนเรานั้นน่ะ คนเรานั้นน่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนที่ดีที่สุด จะต้องเป็นคนที่เลิศที่สุด หรือว่าจะเป็นคนที่ว่าเก่งที่สุด มันก็ไม่ใช่ ในโลกใบเนี้ย มันไม่มีใครที่แบบเกิดมาแล้วฉันเลิศเลอ perfect ฉันดีที่สุด มันก็ไม่ใช่ ไม่มีใครคนไหนที่ทำงานแล้วได้ดีที่สุด ไม่มีใครทำงาน ไม่มีใครคนไหนที่ทำงานแล้วเร็วที่สุด มันก็ไม่มี มันย่อมมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไป นะครับ โอเคเนาะ ที่ผม ที่ผมพูดเนี่ย อ่า อันนี้อีกงานหนึ่งเนาะ อันนี้อีกงานหนึ่ง ก็อาจจะแบบว่า อันนี้เป็นอีกงานหนึ่งก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับงานของหลวงพ่อวัดแม่ปุ่มหลวง ที่ผมก็พอจะได้ข้อมูลมา ก็จะไม่ลงเหมือนกันนะครับ ผมไม่ขอที่จะลง ใครอยากรู้ข้อมูลอะไร ขอเชิญไปถามที่วัดเอาเอง ไม่ต้องมาถามผม ผมไม่ใช่คนที่รู้ข้อมูลมากที่สุด ผมไม่ใช่คนที่รู้ข้อมูลเก่งที่สุดนะ และผมก็ไม่ใช่คนที่ทำงานแล้ว เป็นพวกที่แบบประจบประแจงใคร เป็นพวกที่แบบดูถูกใครผมก็ไม่ใช่ ถ้าผมทำงานนั้น มันไม่จำเป็นที่จะต้องให้ใครมาชี้นิ้วสั่งผม ไม่จำเป็นให้ ให้ใครต้องมาบอกว่า น้องต้องทำนะ คุณต้องทำนะ มันไม่จำเป็น และงานทุกงาน ไม่เคยมีใครสั่งให้ผมทำ ถ้าผมจะทำผมก็ทำ ถ้าไม่ทำก็เรื่องของผม ผมก็ไม่ทำ ก็แล้วแต่อารมณ์นะครับ แต่สิ่ง สิ่งที่ผมอยากจะขอร้องคนในโซเชียลมีเดียหรือว่าโซเชียลแคมอะไรนั่นนะ ใน Facebook คุณจะด่าคุณจะว่าอะไรผม ผมไม่ว่า คุณจะด่าคุณจะติอะไรผม ผมก็ไม่ว่าคุณหรอก แต่ขอ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะขอร้องพวกคุณหลายๆคนนะ นั่นก็คือ อย่าพาดพิงถึงพ่อแม่ อย่าใช้คำว่าบ้านพ่อมึงเหรอเขาสอน ขออนุญาตที่พูดคำหยาบหน่อยนะครับ เนี่ย ขออนุญาตที่จะพูดหน่อยเถอะครับ บางคน บางคนก็บอกว่าผมปัญญาอ่อน วิดีโอที่ผมทำ ภาพที่ผมถ่าย กว่าผมจะได้เป็นงานมาเนี่ย ผม ผมต้องยืน ผมต้องยืนถ่ายตั้งแต่เช้าอ่ะ จนถึงกลางคืนอ่ะ บางที บางทีตั้งแต่ <coughs> ตั้งแต่เริ่มงานจนจบงานอ่ะ กว่าจะเสร็จ สี่ทุ่มห้าทุ่ม ผมก็ถามว่าผมก็ถามว่ามีความเครียดไหมก็เครียด แต่ด้วยที่ว่าประสบการณ์ของตัวเองเนาะก็อยากจะทำคือผมไม่อยากจะให้ใครที่ไหนต้องมาบอกว่าทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องทำอะไรก็ไม่ดีทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ทุกวันเนี้ยที่ผมทำก็คือผมพยายามที่จะลบคำสบประมาทของคนให้มากที่สุดนะครับ ที่หลายคนเห็นผมเปิดเปิดแฟ้มมันเนี่ย อันนี้เป็นรายละเอียดงานทั้งหมด จะมีทั้งงานชุมชน มีทั้งงาน งานอาสา มีงานทางด้านกฎหมาย ผมมีงานหลายงานที่ผมทำ แล้วก็งานสอนแอโรบิก ผมก็ยังมีงานที่ต้องทำอีกอีกหลายเยอะ อีกหลายทางนะครับ เนาะ อันนี้ก็เป็นแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ของวัดธรรมโอ อันนี้อันนี้ก็เป็นใบฎีกาอีกชุดหนึ่ง ตอนแรกจะเอาลง ตอนแรกจะแจ้งรายละเอียดลงว่า รายละเอียดที่มาที่ไป รายละเอียดของ อ่า การร่วมทำบุญเป็นยังไง ผมก็ ผมก็จะขอที่จะไม่เอาลงนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราจะไม่เอาลง แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของงานเททองพระที่ของบ้านปงเหนือ แม่ท้าก็ไม่ลงนะครับ อ่า โอเค โอเคครับ อันนี้ที่ผมแยกไว้เนาะ ที่ผมแยกไว้ทั้งหมดนี้ หนึ่ง งานศพวัดเมืองศาสตร์ที่เป็นบุคคลสำคัญของลำปาง กำหนดการพระราชทานเพลิงศพที่ผมได้มาจากเจ้าภาพ อยู่ที่นี่ แต่ไม่เอาลงนะครับ โอเค นี่ตัดออกไปนะ ต่อไปนะครับ อันที่สอง อ่า มาดูนี่เลย ดูนี่เลยเนาะ อันที่สองนี่เป็นกำหนดการ กำหนดการงานสวดพระอภิธรรมศพหลวงปู่วัดธรรมโอ แต่ไม่ขอบอกชื่อเนาะ เพื่อเป็นการรักษาภาพพจน์ของสถานที่ คือที่ผมบอกว่าผมไม่เอาลงนั้นคือ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ทำลายหรือว่า หรือว่า หรือว่าไม่มีความรับผิดชอบ หรือว่าไร้ศีลธรรมไม่ใช่นะครับ แต่ที่ผมไม่เอาลงก็คือ เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ข้อมูลทั้งหมด ข้อมูลที่ได้มา ข้อมูลที่มา ที่มาที่ไปของงานของสถานที่ ผมไม่ขอที่จะเอาลงอะไรทั้งสิ้นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อ มาต่องานที่สอง วัดธรรมโอ ผมจะไม่ลงนะ วัดธรรมโอ อันนี้คือกำหนดการงานสวดพระอภิธรรมจนถึงพระราชทานเพลิงศพว่าจะมีใครมาบ้าง จะมีสถานที่ประชุมเพลิงศพที่ไหนบ้าง ก็อยู่ที่นี่หมดนะครับ แต่ไม่ลงนะครับ อ่า อ่ะ เราไปดูอันที่สาม อันที่สามก็เป็นกำหนดรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของงานวัดพระธาตุเสด็จในเดือนตุลาก็อาทิตย์หน้าอาทิตย์ไหนก็ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมได้รับเชิญมา แล้วก็ทำไปแล้วรายละเอียด ตอนแรกว่าจะเอาลง จะแจ้งข่าวให้ทราบ ขอตัดปัญหาไม่ลงนะครับ โอเค เนาะ อันที่สี่นี้เป็นเรื่องของงานศพพระ งานศพพระในที่ต่างๆ ที่ผมได้รายละเอียดได้กำหนดการมาก็ไม่เอาลงนะครับ โอเคเนาะ ทั้ง แล้วก็ข้อมูลที่ได้มาอะไรผิดพลาด อะไรที่ผิดพลาดนี้ก็ไม่ลงละนะ โอเคเนาะ ไม่เอาลงทั้งสิ้น จะไม่ลงอะไรทั้งสิ้นนะ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลอะไรก็ให้ไปสอบถามเจ้าภาพงาน หรือว่าเข้าไปสอบถามที่วัดโดยตรงก็โอเคเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวก็จะขอตัวทำงานก่อน ขอ ขอตัวทำงานเนาะ เพราะว่ายังจะต้องทำอีกหลายเรื่องนะครับ ตอนนี้ที่จะทำก็คือเรื่องของกฎหมาย เรื่องของ การฝึกเขียนคำพิพากษาฎีกาเนาะ คือผมจะไม่เอามา คือเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ผมจะไม่เอามาใส่ใจกับ ปัญหาที่เกิดขึ้น นะ คืออาจจะมีคนวิพากษ์วิจารณ์บ้าง จะถามว่ามีด้วยเหรอ แบบนั้นแบบนี้ คุณจะไปหาหลักฐานก็ไปหามาเถอะครับ ผมก็ไม่ได้ห้าม เราไม่ได้ห้ามว่าห้ามไปหาหลักฐานนะ ห้ามไป ห้ามไป อะไรนะ แสดงความคิดเห็นผมก็คงไม่สามารถที่จะห้ามพวกคุณได้เนาะ ต่อไปนี้ จะขอบอกว่า ข้อมูลงานอะไรต่างๆ ผมจะไม่ลง ผมจะไม่ลงแล้ว ผมรู้ว่าข้อมูลอะไรทั้งหมด ผมรู้ข้อมูลว่างานนี้เป็นยังไง งานนั้นจะจัดเมื่อไหร่ งานนี้จะมีกำหนดการอย่างไร ไม่ขอที่จะลงนะครับ เพราะ ต่อไปนี้ก็คงจะไม่อยากมีปัญหานะครับ ผม ผม ผมเรียนนิติ ผมทำงานด้านกฎหมาย ผมเป็นที่ปรึกษากฎหมาย เป็นที่ปรึกษาของ คดี เกี่ยวกับคดีของชาวบ้าน ผมไม่เคยเครียด ผมมีความสุข มีความสุขในการทำงาน แต่ถ้าผมจะเก็บเรื่องที่ มีสังคมประณามอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็ไม่สนนะครับ โอเค นะ ก็คงเป็นที่รู้กันแล้วว่า คลิปตัวนี้ ผมอยากจะบอกว่า ข้อมูลทั้งหมด งานทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ ที่อยู่ในนี้ ที่อยู่ในแฟ้มนี้ ที่ผมมาให้ดูนั้น จะไม่มีการลงอะไรทั้งสิ้น ถ้าจะลง ผมจะลงหลังจากที่เสร็จสิ้นงานทั้งหมดทุกอย่าง ดูแค่นั้นพอจบ รายละเอียดอยากรู้อะไร ไปถามเอง ผมไม่บอกแล้ว ผมไม่หาให้แล้ว อยากรู้อะไรไปหาเอง และสำหรับ Facebook นั้น Facebook นั้น ผมจะไม่แจ้งข่าวอีกต่อไป ถ้าผมจะแจ้งข่าวใน Facebook ผม Facebook เครือข่ายจิตอาสา ผมจะลงเพียงแค่ ภาพงาน ภาพกิจกรรมงานเท่านั้นพอจบ สำหรับข้อมูลรายละเอียด ถ้าอยากรู้เข้า เข้าไปดูที่ ที่ในเว็บไซต์เอาเอง แต่ไม่บอกว่าเว็บอะไรนะครับ โอเค งั้นก็ ขอจบเพียงเท่านี้ นะครับ ก็ไม่มีอะไรพูดมากเนาะ ก็ขอชี้แจงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั้งนี้ ในวันนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอ พระเจ้าอวยพรครับ